สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์วีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นไม่ได้นำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไร การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก นะ อันนี้เราก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ บี ที ซี นะ ก็พุ่งแตะ หกหมื่นห้าพัน นะ ทะลุแล้วนะ ตลาดคริปโตกลับมาร้อนแรงก็เมื่อคืนเนี่ย บิตคอยน์เนี่ยก็พุ่งแตะ แถวแถว หก หกหมื่นสี่นะ หกหมื่นสี่พัน นะ แล้วค่อยๆร่วงเล็กน้อยนะ แล้วก็ เมื่อช่วงเย็นเนี่ยก็โอ้โหกำลังจะพุ่งแตะ หกหมื่นห้า นี่ก็พุ่งแตะสำเร็จ โอ้โหนี่กำลังร้อนแรงมากเลยในตลาด ไปดูตลาดกันสักเล็กน้อยวันนี้ตลาดเนี่ยฮอตคอย Binance นะ บี เอ็น บี ห้าร้อยแปดสิบสี่ นะ บวก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย เจ็ดสิบ นะ บวก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Ethereum อ่า สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะ บวก สี่จุดแปดแปด ก็จะแตะห้านะ พี อี พี อี เนี่ยโห เรียกว่าพันแล้วกันนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ อ่า บวก แปดเปอร์เซ็นต์ Solana ก็ มายืน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ E N E I O R O R O นะ ลิ้นพันกันนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ แต่วันนี้ก็ลบเล็กน้อยนะ Book of Me โอ้กลับมาอีกครั้งนะ ยืนแถว ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์เก้าหก นะ บวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ ร้อนแรง โอ้ เหรียญนี่มาอีกแล้วนะ เอส พี อี แอล แอล เนี่ย เป็นเหรียญ DeFi นะ โอ้โห ตัวนี้ก็อีกตัวที่ร้อนแรงนะ E N A นั่นเองนะ หลังจากเปิดตัว ศูนย์จุดหก แล้วก็ไปแตะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ร่วง ร่วงอยู่แถวๆ ศูนย์จุด สอง นะ นี่ก็ นะ กลับมายืน ศูนย์จุดสี่ ครั้งนะ ที อาร์ เอ็กซ์ นะ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ มีบวกแรง แรงหลายตัวนะ ก็จะมีแดงๆ เออ ทำไมกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มพวกกลุ่มเกม กลุ่มฟุตบอลชอบมาเป็นแก๊งเลยนะ พวกนี้ชอบสวนขึ้นสวนลงสวนนะ กลุ่มแก๊งนี้นะ อ่ะ มาดูวอลุ่มการซื้อขายก็คล้ายๆข้างบนแต่ซุยก็โอ้โห ยังแข็งแกร่งนะ ยังไปเรื่อยๆนะ มีข่าวแจกแอร์ดงแอร์ดรอปอะไรด้วยนะ ดับเบิลยู แอล ดี โอ้ ไม่เห็นนานตัวนี้นะ อ่ะ แล้วก็โอ้โห อันดับหนึ่งของนี่เลยนะ ยู เอส เอ็ม Future นะ อาร์ อี อี เอฟ นะ แล้วก็ตัวที่สองตามมาก็ เอส พี อี แอล แอล นะ เอส เอ จี อี นะ ตามมาหลายๆตัวนะ อ่ะ Coin M Future นะ Coin M Future ก็ อันดับหนึ่ง ดับเบิลยู แอล ดี นะ อ่ะ แล้วก็ บี ซี เอช Bitcoin Cash โอ้ วันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแฮะ อ่ะ หลังจากที่ร่วงหนักๆขึ้นไปแตะแปดร้อยแล้วก็ร่วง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  หลุด หลุด หลุดไปยืนสองร้อยห้าสิบได้ช่วงช่วงโดนเทแรงนะช่วง ช่วงไหนนะช่วงที่ ที่เยอรมันเทแรงนะ เริ่มกลับมาแล้วนะไม่รู้ว่าน่าน่าจะได้นะคนนี้เดือนสิบแล้วนะ น่าจะทะลุเจ็ดหมื่นแล้วว่ารอบนี้ต้องรอดูนะขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกนะ Binance okx ไว้เทรดคริปโตอันดับสี่ bitget เทรดคริปโตอันดับเก้านะสวรรค์ของ Airdrop Telegram นะแล้ว Exchange อื่นๆนะ อ่ะแล้วก็เกมนี่โหกำลังร้อนแรงเกมนี้สนุกมากนะผมเล่นนะ ที โอ เอ็น นะ Combat นะอ่าแล้วก็เกมอื่นๆเกมจาก Binance Major Point อื่นๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยง การจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย